บัดนี้ เป็นตาอายยายแต่คือนั่งเบิ่งคักแท้ยาย <laughs> ว่าโยมเอ๋ย เอ้ย เอาละในตอนนี้ สิได้อวยพร หยุดคำก่อนกระแสเสียง ไว้แต่พอเพียงนี้ คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ได้วางพุทธศาสตร์ ใจสะอาดผ่องแผ้วได้แผ้วทางผ่องทาง ทานามัยก็ได้สร้างตั้งแต่งแปลงตัว ศีลมัยก็ย่อโยกได้ฮับเอาว่าเนายัง ภาวนาไม่ตั้งจิตตั้งประนมนอบนับว่าชอบยิ่งแล้วดีถ้วนสู่ขบวน ว่าโยมเอ๋ย ทำแต่ดีล้วนล้วน ใจเจ้ามวลในธรรมกุศลกรรมบ่ไหลวางให้ห่างไกลพอดี จังว่าดีดีล้นเป็นมงคลอันล้ำเลิศ ใจประเสริฐจังสีบ่มีแล้วสิหม่นหมอง คุณความดีที่พี่น้องพ่อและแม่กระทำมา เทพดาให้เล็งเห็นให้พร่ำโมทนาด้วย เทพในเขาในห้วยหนองบึงเจ้าภูมิที่ ธรณีเทพไทยให้เห็นหัวมขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้เล็งเห็น เป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งค่าย คนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่า อำนาจองค์พุทธเจ้า ความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมบาทสิ่งฮ้ายให้หายขาดไกลหนี ว่าโยมเอ๋ย เย้ ยพระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญหนุนโย ให้บุญสู้บุญซ้อนอย่าอาทรหอนหิงสุขเกิดเองเพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากทานว่านี้ก็มีมากอาโค คือเกียรติสัตโธชื่อเสียงกระดังก้อง วิสาลโทตกไปห้องแดนใดกะแล้วอย่าใจสิแข็งแกร่งกล้าสีหน้ากะซื่นใส ปิโยมานาปูนี้นั้นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกินคนย่อถืกใจถูกเข้าขัง อาสโมโหจิตใจตั้งบ่ลงตายไว้บุญคิดเห็นบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุขติงขึ้นสันฟ้าบาลาโลกไกลนี้ อานิสงส์ท่านมีดังแถลงแจ้งไว้ ขอให้โยมเฮาได้สมใจเจ้านึกอ่าน ผลของศีลกสิตานให้ฟังไว้บ่อนสิจา เยอะ สิได้ไปอยู่ฟากฟ้ากะเพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์กะเพราะศีลว่าโดยแท้จะต้องไปนิพพานแท้ คันมีศีลสิ้นกิเลส เพิ่นเทศน์ไว้จังสี ผลนี้ให้เกิดดอม ภาวนากะพำพร้อมสิบอกบงอานิสงส์ สิเกิดคุณมหาศาลกิเลสไขให้สิ้น พระมุนินทร์ตรัสไว้เทศนา ตลอดทั่วตลอดปีอย่าได้มัวอย่าหมองคำว่าต่ำต้อย แล้วจังว่า สาธุ ว่าสาธุ ไผย่อมือสาธุโศกหมานร่ำรวยถืกหวยเบิดหนี้เบิดสินเด้อ <laughs> ไผบ่ย่อมือสาธุกะคือเก่านั่นละ <laughs> แล้วจังว่าสาธุเด้อ อย่าได้ตกต่ำต้อย ให้เฮืองหุงสูงสักไปทางใดให้คนฮักกะอย่าสิมีภัยตอง ขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่ายสุขกายใจครบถ้วนประมวลพร้อมคู่สู่แนว ใจให้ใสดังแก้วกายให้พองนวลสีตลอดปีเกษมสารเบิกบานอุลาลวงเอวังลงเอาไว้พรพระไตรสารเพ ขอให้โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเกษมสารอยู่เสถียรว่าโยมเอ๋ย เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้พอดีขี้คันว่าห่วย แม่นบ่น้องบัดนี้ <laughs> บ่แม่นหลงก่อนบ่ละยาย เอาว่าถือกอยู่ติขี้คร้านว่า เพิ่นสิบ่มาจกเอาสมภารคืนบ่น้องบัดนี้เนาะ เอาติ <laughs> ว่าไม่ก็ได้ดอกยายโอ้ยหลงก่อนเด้กี้นี่ตื่นโยมตัวตื่นคุณยายเพิ่นแนมเบิ่งหลายโอ้ยว่าไม่ก็ได้ดอกขี้คร้านว่ามาแต่ไสเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เอา สิบ่ได้มาย้อนขี้คร้านว่านี่ติ ว่าขี้คร้านว่าตัวโยมแม่เพิ่นจะจำง่ายอันมนต์คณะได้ละมาเทศมนต์อาจารย์ได้ละมาเทศคันจำจารย์สุริยาบ่ได้ให้จำคำนี้เด้อยายเด้อนั่นอาจารย์บ่อนอันเพิ่นมากับลูกศิษย์เพิ่นน่ะนะเพิ่นขี้คร้านว่าน่ะว่าจังซั่นเด้อยาย <laughs> ว่าไม่ก็ได้ดอก ว่าโยมเอ๋ยเทศนามาฮอดนี้พอดีแล้วจอดท่าคือตัวละบัดนี้ <laughs> เอวังลงเบิงก่อนหน้า โอ้ยตีโยมแม่แน่ของโอ้ยตีของอย่าแกงขอนมันมาเด้อพอ ให้แน่ โย โอ้ โอ้ย นอ สาธุ